เราจะเห็น ผังที่ฝรั่งเศส
อ่า อ่า
อันนี้ไล่ไปก่อนอันนี้ก็คือเขตแดนนะครับเอาของผม
ค่ะ
อันนี้เขมรอันนี้ผมเขมรสูงเขมรต่ำไงอาจารย์มันแบ่งกันด้วย
เอาของผม อันนี้ เขมร
สันปันน้ำอยู่
ค่ะค่ะ
อันนี้ก่อนอันนี้คือภาพที่อาจจะบอกว่าออกกับอาจารย์รายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครั้งแรกนะ
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็คือแผนที่1:200,000 ทุกระวาง
ค่ะ
เราไม่เคยเห็นประชาชนไม่เคยเห็น
ครับ
กระทรวงต่างประเทศเราไม่เคยให้ประชาชนดูว่าหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
มีกี้นะครับสองอันนี้นะครับนิ่งๆไหมนะฮะอันนี้คือแผนบริหารจัดการกัมพูชา
ค่ะ
ครับ
ซึ่งแสดงเห็นสันปันน้ำชัดเจนเลยว่ากัมพูชาก็ยอมรับว่าสันปันน้ำอยู่ที่ขอบหน้าผา
ใช่
อืม
คือของเขาเองก็ยอมรับแต่เขายอมรับเมื่อเขาได้แผ่นดินเราไปแล้ว
อืม
ตอนนี้นะครับศาลโลกไม่ได้ตัดสินเรื่องเขตแดนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ MOU 43 จ๋าเนี่ยก็ใช้ให้ดีเลยเอาไหม
ศาลโลกตัดสินเฉพาะตัวปราสาทถูกไหมถึงได้พูดว่าคดีปราสาทพระวิหารไม่ใช่เขาพระวิหารนะปราสาทพระวิหารมันก็ตลกว่าปราสาทเป็นของเขมรอีแผ่นดินยังคุมเครือตกลงเราไถอีก้อนหินลงหน้าผาไปเลยได้ไหมอย่างนี้ไง
ใช่ ใช่ ครับ ใช่
ว้าย
ไม่แต่มันก็ผ่านเกินไปแต่พูดให้ฟังว่าคุณแยกกันได้ยังไง
เข้าใจเข้าใจ
คือผมลำดับงี้ง่ายๆก็คือหนึ่งใช้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาในแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
การเมือง
กรณีคุณนพดลปัทมะ
ครับ
สองศาลนี้วินิจฉัยว่าข้อสงวนสิทธิ์ยังอยู่
ค่ะอ่ะมีภาพอื่นอีกไหมของอาจารย์
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอก
แล้วก็อันนี้เป็นภาพบริหารจัดการซึ่งณวันนี้เนี่ยทหารไทยเนี่ยผมทราบมาว่าท่านล้อมกรอบอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ภาพนี้สำคัญมากนะครับก็คือภาพของกรมหลวงสรรพสิทธิสิทธิประสงค์
ฮะ ครับ
118เนี่ยก็คือท่านไปค้นพบปราสาทพระวิหาร
ครับ
อืม
แล้วก็ภาพนี้ถูกทำลายไปแล้วเมื่อตอน 2546 แต่ผมถ่ายเอาไว้ตั้งแต่
ครับ
อื
43 ก็ยังอยู่อันนี้เราก็ใช้งานได้นะครับทีนี้เราใช้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ม
เราก็มีหนังสือไปถึงรัฐบาลให้
ค่ะ
ไปใช้ข้อสงวนสิทธิ์ที่ทำสหประชาชาติเอาไว้ตั้งแต่ 2500 หลังจากนั้นเราก็ทำหนังสือถึงยูเนสโกบอกว่า พื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารเนี่ยตามเทคโนโลยีใหม่คือไลด้าเนี่ยเป็นของประเทศไทยและรวมถึงปราสาทพระวิหารด้วย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งกัมพูชาไปขึ้นทะเบียนเนี่ยขัดต่อข้อหนึ่งเลย property นั้นจะต้องอยู่ในอธิปไตยของรัฐภาคี
ครับ
แล้วคนที่รับจดทะเบียนเขาไม่เช็คเขาไม่สืบเขาหลับหูหลับตา
อ๋อหลับหูหลับตาเพราะอันนี้เป็นแฟรนไชส์อาจารย์มรดกโลกคือแฟรน
อ่ะ
ที่ผมบอกไงเราต้องเป็นมรดกไทย
ไชส์ คิดค่าสมาชิก
มันจะเป็นไทย Heritage ไม่ใช่ World Heritage
ทีนี้ เราต้องให้รัฐบาลทำเพราะว่าเอกชนทำไม่ได้รัฐบาลเป็นรัฐภาคีต้องไปดำเนินการ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ